ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะครับแนะนำนะครับ VPN ฟรีๆนะครับ ซึ่งติดตั้งง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมาย นั่นก็คือ VPN ฟรีจาก Opera นะครับ ซึ่ง Opera เป็นเว็บเบราว์เซอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็สมัยก่อนก็คงจะฮิตในมือถือกันนะครับ ก็ปัจจุบันก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้งานได้มีความเร็วค่อนข้างโอเค VPN คืออะไรก็คือ Virtual Private Network นะครับ ซึ่งเป็นช่องทางพิเศษนะครับสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อหลบเลี่ยงนะครับ หรือไปเข้าเว็บไซต์ต่างประเทศให้ง่ายขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะครับก็วิธีการก็ดาวน์โหลด Opera มาติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะยังใช้ไม่ได้ เราต้องไปเปิดก่อน วิธีการเปิดนะครับก็คือไปที่เมนู แล้วเราก็เลือก Setting นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Privacy and Security นะครับ มันจะมีคำว่า Enable VPN เราก็เปิดตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้จะได้ VPN ขึ้นมาแล้ว เราก็เปิด on ได้เลยนะครับ เวลาใช้งาน เปิดปิดตรงนี้นะครับ สามารถเลือก location นะครับ location ที่เราจะไปจำลอง แต่ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ของเราใกล้สุดก็คือสิงคโปร์ มันจะค่อนข้างเร็วครับ เร็วในการดูวิดีโอดูอะไรต่างๆ สมมติว่าในประเทศไทยห้ามดูใน YouTube นะครับ ห้ามประเทศไทยดู แล้วก็สามารถจำลองตัวเองไปอยู่สิงคโปร์ แล้วก็สามารถดูได้นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนก็แล้วกัน ไม่ลองนะครับ ก็เดี๋ยวหลายๆท่านเปิดได้ปุ๊บก็ไปลองกันเองก็แล้วกันนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับ